ยันที่หลวงปู่สมสิทธิ์ลงไว้ที่เสาชื่อว่ายันจตุโรเป็นการนำเอาตัวเลข หนึ่งถึงเก้า บรรจุในตารางไม่ว่าจะบวกในแนวใดก็ตามจะได้ผลเท่ากันคือ สิบห้า อาจารย์จะลงยันจตุโรโดยการเรียกสูตรตรีนิสิงเหนะครับ เริ่มจากเลขสามตรีนิสิงเห เลขเจ็ดสัตนาเค ตรงกลางเลขห้าปัญจเพชรลูกันเจวะ ลงสี่จตุเทวา สี่คู่กับหกชะวัชราชา ลงห้าซ้ำอีกครั้งปัญจอินทานาเมวจะแล้วลงหนึ่งเอกยักขาคู่กับเก้านวะเทวาลงห้าปัญจพรหมาสหัมปติ ลงสองทเวราชาคู่กับแปดอัฏฐอรหันตา จบด้วยห้าปัญจพุทธานามามิหังสำเร็จเป็นยันจตุโรโดยการเรียกสูตรตีนิสิงเหหากจะแปลงตัวเลขเป็นอักษรธรรมอีสานก็จะแปลงตัวเลขได้อย่างนี้ครับเป็นยันศักดิ์สิทธิ์แต่โบราณ